ฮัลโหลสวัสดีครับ Kuan Oi นะครับ ตอนนี้นะครับทางเกม Zone Four ได้มีการอัปเดต patch ประจำวันที่ เก้า กันยายนเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียด patch จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ประจำวันที่ เก้า กันยายนนะครับ ก็มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลย ก็จะเป็นการอัปเดตไอเทมใหม่นะครับ ก็จะเป็นไอเทมเวย์โปรตีนนั่นเอง ก็จะมีด้วยกันสองรูปแบบนะครับ ก็จะมีในส่วนของสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองเนาะ ก็แต่ละไอเทมก็จะแตกต่างกันไปนะครับสำหรับค่า status เนาะ หมายเหตุนะครับ ไอเทมประเภทเวย์โปรตีนนะครับ จะทำงานเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ต่อการใช้งานหนึ่งครั้งนะครับ และไม่สามารถแสดงผลทับซ้อนกันได้นะครับ หากเป็นอาหารเสริมที่มีประเภทและระดับความยากต่างกันนั่นเองสำหรับในส่วนของกล่องสีฟ้านะครับ ก็นี่เลย ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เป็นระดับ High นะครับ ก็จะมีค่า status ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนของกล่องสีฟ้า ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของกล่องสีเหลืองนะครับ ซึ่งจะเป็นในระดับ unique นั่นเอง ก็นี่วิมีเยอะนะครับสำหรับในส่วนของกล่องสีเหลืองมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีด้วยกัน แปด ชิ้นนะครับสำหรับในส่วนของกล่องสีเหลืองนะครับ แล้วก็นี่มีในระดับ rare ด้วยนะครับ ในระดับ rare ก็จะมีด้วยกันสี่ชิ้นนะครับ unique ก็มีด้วยกันสี่ชิ้นเหมือนกันนะครับ ค่า status ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ในค่า status นั่นเองครับในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นผงเวย์โปรตีนนั่นเอง หาได้จาก Hard Arcade นะครับ อันนี้ ต่อไปก็จะเป็นการอัปเดตไอเทมกิจกรรมยิ้มแป้นนะครับ นี่สามารถแลกได้จาก เอ็น พี ซี Michael Snyder นะครับ สิ้นสุดกิจกรรมวันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ อันนี้ status โอ้โห ดีมากๆนะครับ เป็นในระดับ Ultimate ด้วย status ก็จะบวก Hit Attack นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า Spe Attack หนึ่งร้อยแปดสิบห้า Spe Def หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เลือด หนึ่งพัน mana หนึ่งพันห้าร้อย crit rate สิบ crit damage สิบสองจุดห้า นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของใบหน้านะครับ ซึ่งในส่วนของไอเทมที่ใช้ในการแลกนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ก็จะเป็นตั๋วแดงเนาะ ตั๋วแดงที่หาได้จากการ พี วี พี นั่นเองนะครับ ก็ไอเทมไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับในส่วนของไอเทมที่ใช้ในการแลกนะครับ ก็จะใช้ตั๋วแดง หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับ ตั๋วชมพู สามร้อย ชิ้นนะครับ สามารถหาได้จากดัน Temple Arcade นะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็ จะใช้ด้วยกัน สองร้อย ชิ้นนะครับ สองร้อย ชิ้นเหมือนกันเลยนะครับ ในสามส่วนนี้นะครับ สามารถหาได้จาก By X Temple นะครับ อันนี้ครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตกิจกรรมแลก Mythic Abyss Shinobi นะครับ ก็จะเป็นเหรียญหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ Abyss Shinobi นะครับ นำชุด Shinobi ระดับ Mythic นะครับ ไปย่อยนะครับ เพื่อที่จะได้เหรียญนี้มานะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็ประมาณนี้เลย ก็จะได้รับเหรียญนี้มานะครับ เมื่อเราย่อยไปแล้วนะครับ แล้วก็สามารถนำไปแลกได้ที่รถเหลืองนะครับ นำไปแลกได้ที่รถเหลืองเลย อันนี้ในกรณีที่แบบว่าเรามีชิ้นส่วน Mythic ของ Abyss Shinobi แต่ว่าไม่ใช่ชิ้นที่เราต้องการนะครับ ก็เอาไปย่อยเพื่อที่จะนำมาแลกชิ้นส่วนอย่างอื่นนะครับ ที่เราขาดอยู่นั่นเอง ก็ถือว่าดีนะครับสำหรับในตัวนี้นะครับ ก็จะได้แบบไม่ต้องแบบไปแบบดิ้นรนหาเยอะ จะได้แบบเอาไปย่อยแล้วแบบเอาเหรียญมาแลกเลยนะครับ อันนี้ก็ดีไปอีกแบบนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดต status item พี วี พี Tournament สอง วี สอง นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม ชิ้นนั่นเอง ก็จะเป็นในส่วนของอันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง และก็อันดับที่สามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในระดับแชมเปี้ยนนะครับ นี่ โอ้โห status เวอร์วังมากนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหลังนะครับ เป็นส่วนหลัง status ก็ประมาณนี้เลย แตกต่างกันถือว่าพอสมควรนะครับสำหรับ status นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการอัปเดตไอเทมใหม่นะครับ เพื่อรองรับกิจกรรมแก๊งวอลใหม่นะครับ เตรียมประกาศเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ ก็จะเป็น Excalibur นั่นเองนะครับ หรือว่า อี เอ็กซ์ ของเรานั่นเองนะครับ ก็เป็นไอเทมที่ใครหลายๆคนแบบอยากให้เอาเข้ามาแบบด่วนจีนะครับ อันนี้โอ้โห ตอนนี้ก็มาตามความต้องการแล้วนั่นเอง ตอนนี้ก็นี่มีในส่วนของสามหลังนะครับ แล้วก็เป็นชุดเนาะ ก็จะเป็นชุดทองเลย โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นการนำเหรียญที่ได้จากการแข่งวอลนะครับ ไปแลกนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขบั๊กรูปภาพแก๊งแรงนะครับ ใน ranking แสดงผลไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็จะมีการแก้ไขโมเดลไอเทม Systema นะครับ แสดงผลไม่ถูกต้อง แก้ไขบั๊กโมเดลไอเทม Mother Day T-shirt นะครับ แสดงผลไม่ถูกต้องด้วยนะครับ ครับสำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ประจำวันที่ เก้า กันยายนนะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ